สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวัน สูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิต ป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล1ไร่ใช้1เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิสิทธิ์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับวันนี้ครับผมยังตระเวนอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีครับและที่ผมยืนอยู่นี่เป็นสวนมะม่วงครับและที่สำคัญเป็นมะม่วงที่ได้ใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลใช้แล้วมะม่วงเป็นอย่างไรนั้นเรามาทำความรู้จักและพูดคุยกับเจ้าของสวนไปพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ผมนายชยะผ่องใสครับ
ครับเป็นเจ้าของสวนมะม่วง
ครับผม
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่เกาะจันทร์ครับ
เกาะจัน
ครับผม
ครับตำบล
เกาะจันทร์
เกาะจันอำเภอเกาะจันจังหวัด
ครับผม
ชลบุรี
ครับผม
ครับเป็นเจ้าของสวนมะม่วงทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ก็ประมาณ80 ถึง 100ครับ
โอ้โหประมาณ
ปีนี้เพิ่มมาอีก
80 ถึง 100 ไร่เลย
ครับผม
ดูนี่โอ้โหนี่ดกสวยงามมากอายุเท่าไหร่แล้วครับมะม่วงเนี่ย
อายุตรงนี้ก็ประมาณ18เกือบ20แล้วครับ
เกือบ20ปีแล้ว
ครับผม
18 ปีเกือบ20ปี
เพราะตัดแต่งอยู่เรื่อย
อ๋อก็ต้องทำมันมีเคล็ดลับไหมในการปลูกมะม่วงเนี่ยทำอย่างไรถึงให้ดกอย่างที่เห็นหรือว่าทำอย่างไรให้มันออกมาอย่างสม่ำเสมออย่างเงี้ยมีวิธีการไหมมีเคล็ดลับไหม
ทำสาม มันก็มีนะครับแต่มันคือว่ามันเคล็ดลับมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนี้
<laughs> เป็นอย่างไรบ้างมะม่วงตั้งอายุเกือบ20 ปีเนี่ยต้องใช้ปุ๋ยมาแล้วอย่างโชคโชนแน่นอน
ครับผม
นะปีนี้ มารู้จักกับกอแก้วนาโนได้ไง
ก็มาดูพอดีนี่จะเอานี้เข้ามาแนะนำครับ
คุณ
บุญส่งครับ
บุญส่งมาแนะนำแล้วเชื่อเขาเลยเหรอเขามาแนะนำเนี่ย
<laughs> ก็ยังไม่เชื่อครับ
ยังไม่เชื่อแล้วทำยังไงถึงได้ใช้
ก็พอดีก็ให้ทดลองดูครับ
อ๋อเขาให้เชื่อว่างั้นเถอะให้ทดลอง
ครับผมก็ให้เชื่อฮะเขามาให้เชื่อครับ
<laughs> หลังจากฉีดไปกี่ครั้งครับเนี่ย
อันนี้ตอนนี้ฉีดไป3 ครั้งแล้วครับ
ฉีดไป3 ครั้ง ในแต่ละครั้งใช้เยอะไหมยังไง
ใช้อะไรครับ
ใช้กอแก้วนาโนเยอะไหมฉีดครั้งหนึ่งอะ
ผม
พื้นที่เนี่ย
ครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็แปลงนี้ก็ 1,000 ลิตรครับ
แปลงนี้1,000 ลิตรใช้แคปซูลไปกี่แคปซูล
ครับผม 10 เม็ดครับ
10 เม็ด
ครับ
น้ำ1,000 ลิตรแล้วใช้ชนิดน้ำอีกประมาณเท่าไหร่
ครับผม 80ครับ
ประมาณ80 ซีซีกับน้ำ100 ลิตรหรือว่า800 ซีซีลิตรหนึ่งหมดไหม
ไม่
1 ขวดหมดไหม
หมดครับ
ยังเหลือ200 ซีซี
เหลือ 200 ซีซีครับ
ยังเหลือประมาณครับก็ประมาณ80 ซีซีกับน้ำ100 ลิตรในอัตราส่วนผลของการฉีดในแต่ละครั้ง เป็นอย่างไรบ้าง
มันก็ดีมาต่อเนื่องเลยครับ
เห็นผลอย่างไรบ้างชัดเจนไหม
ครับชัดเจนครับ
มีความแตกต่างไหมหลังจากฉีดไปครั้งที่หนึ่งจากเดิมที่ไม่เชื่อเขาให้มาทดลองใช้
ครับ
ฉีดไปครั้งแรกเป็นยังไง
ครั้งแรกมันก็สะอาดไม่ค่อยมีอะไรมารบกวนครับ
นะ
ครับ
ผิวพรรณ
ผิวพรรณดีครับ
ใบสดใสขึ้นไหม
พอมารอบสองนี่ลูกมันก็จะโตแล้วมันก็จะร่วงยาก การสลัดน้อย
ขั้วมันเหนียว
พวกมันเหนียว
นี่คือ
ครับ
หลังจากฉีดไป2 ครั้ง
ครับ
เริ่มเห็นแล้วว่าปกติแล้วเนี่ย ทำมาร่วม20 ปีเนี่ยต้องเห็นแล้วว่ามะม่วงเนี่ยมีการสลัดลูก
ครับน้อยพอรอบสองเนี่ยมันจะโตมันไซส์มันจะเสมอ
ใช่ไหม ครับ
พอรอบสามมาปุ๊บเนี่ยมันจะใหญ่โตเลยครับ
นี่ฉีดพอครั้งที่3ปุ๊บนี่
ครับรอบที่สี่ไม่ได้ฉีดละครั้งที่สามแค่นั้นแหละจบ
ใกล้จะเก็บได้ยังเนี่ย
ก็เกือบเก็บแล้วครับหลังสงกรานต์ก็เก็บแล้ว ครับอันนี้หลังสงกรานต์เก็บ
อย่างนี้ถือว่าดกไหม
ก็ใช้ได้ครับ
ใช้ได้นี่มันดกหรือไม่ดก
ดกครับดกครับ
ดก
ครับ
ต่างจากการใช้เคมีแบบเดิม
ครับผม
อยากจะให้คุณอะไรนะ
ชยะครับ
คุณชัยยะพาเดินชมสวนมะม่วงครับไม่ใช่ว่าเห็นเฉพาะที่เรายืนอยู่ว่ามันดก
ครับผม
นะมันดกอย่างนี้แทบจะทั้งสวนเลยรวมแปลงนี้กี่ไร่นะ80
ครับผม
ไร่ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะมาเลยครับเชิญเลยครับคุณผู้ชมครับ
นะครับ
ตามมาดูฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างและค่อยอธิบายว่าการฉีดกอแก้วนาโนเนี่ยแต่เอาแวะต้นนี้ก่อนเลยครับโอ้โหนี่ จริงๆแล้วเนี่ย
ลูกเป็นมือพวง
โอ้ออกมาเป็นพวงเนี่ย
ครับผม
อย่างเงี้ยเนี่ย นี่เก็บพร้อมกันนะ
ครับพร้อมกันครับหลังสงกรานต์ ประมาณวันที่20 ถึง 25
เราเก็บ ดิบอย่างนี้หรือว่าสุกเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรครับเนี่ย
เก็บแก่ครับ โชคอนันต์ครับ
โชคอนันต์
ครับผม
เขาเอาไปทำยังไงเอ่ย
ก็เขาจะเข้าโรงงานแล้วเขาจะแปรรูปครับตัดเป็นหั่นเป็นลูกเต๋า
แปรรูป
ครับ หั่นเป็นลูกเต๋าแล้ว
เอาไปทำอะไร
เขาก็ส่งออกครับ
อ๋อพันธุ์โชคอนันต์เก็บดิบแบบนี้
ครับเก็บแก่
เพื่อเก็บแก่ครับ
เพื่อทำฟรุตสลัดนะ
ครับอ่ะคุณ พงศกร
ครับครับ
หรือพงศธร
วงสุธรนะฮะ
พงศธร <laughs> เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของทีมงานชลบุรีในการใช้กอแก้วนาโนมีความเห็นอย่างไรบ้าง
ครับผม
ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็ หลังจาก รอบสองไปแล้วเนี่ยรอบสามเนี่ยพี่ยักษ์เขาใช้เพื่อกระทุ้งเนี่ย
ครับ
ครับ
ชัดเจนเลยครับ
นี่เดี๋ยวมาดูเลยครับมาเข้ามาใกล้ๆนี่เลยนี่
ชัดเจนเลยครับลูกใหญ่โตขึ้นเลย
ครับ
มา
มันพองเสมอ
ชัดเจนครับชัดเจนเพราะว่าเสมอแล้วก็
เสมอ
โอ้นี่
มองเข้ามานี่ต่างเลยครับจากวันที่ก่อนจะถ่ายทำเนี่ย
แล้วไซส์นี้เข้าโรงงานเลยทุกลูก
โอ้นี่เข้าโรงงานได้ทั้งหมดเลยนะ
ครับผม
ทั้งหมดครับ
ดูต้นอื่นบ้างครับคุณผู้ชมฮะ มันมีอย่างนี้ผมเห็นเลยโอ้โหนี่ละลานตาไปหมดเลย
ครับผม
มองไปทางไหน สดใสสดชื่นไปหมดโอ
ก็อันนี้ลูกนึงมันจะเกิน2 ขีดอยู่แล้ว
โหนี่นะดูมุมต่ำเลยกล้องโอ้โหนี่ลูกสวยงามมากฮะ
ทุกช่อครับได้
ทุกช่อติดดกไปเหมือนกันหมดและไซส์นี่
ครับ
รู้สึกว่ามันจะใกล้เคียงกันหมดเลยนะ
เท่ากันกับ
ไข่เคียงไข่เคียง
ที่ร่วงอยู่ครับ
ชมต่อครับชม โอ้โหนี่พวงนี้นี่ระยะแทบจะติดดินเลยครับโอ้โหนี่ขนาด
สวยสวย
เท่ากันเลยฮะ
แล้วเราทั้งหมดการส่งน้ำเลี้ยงนี่เท่ากันทุกลูกครับ
ครับ
เพราะว่าเท่าที่สอบถามพี่ยานี่ว่า ปีที่แล้วนี่ยังเหลือต้นที่ยังไม่พร้อมเก็บเกี่ยวเนี่ยเหลืออยู่บนต้นเยอะ
ไม่ถูกครับไม่ถูกอ่ะ
ครับ
แต่รอบนี้น่าจะนิดเดียวฮะอย่างกรณีอย่างเงี้ยน่าจะ
อ๋อ
เก็บเกี่ยวทีหลัง
ครับ โอ้โหนี่ต้นนิดเดียวครับคุณผู้ชมฮะเนี่ยแวะดูต้นนี้ได้ <laughs> นี่โอ้โหนี่ ต้นนิดเดียวเองนะ
นี่ลูกครับ
พวงสี่ลูก
แล้วดูการส่งน้ำเลี้ยงเสีย
ครับ
ที่ธนโรจน์
สม่ำเสมอ
ครับถ้าจะด้อยหน่อยก็ลูกเดียวครับ
เนี่ย ใช่ ลูกบนด้อยนิดหนึ่งใช่ไหม
ครับแต่ว่าทั้งต้นไงครับมันพยุงเลี้ยงตัวเองทั้งต้นไง
นี่ต้นเล็กด้วยนะแต่
ครับต้นเล็กครับ
ครับผมใช่
ดกมากนะนี่นะ
ครับ
โอ้นี่ผลผลิตนี่ต้องบอกว่านี่ดกมาก
ดกครับ
โอ้โห
เป็นอะไรที่เรียกว่า ชัดเจนโน่นนะฮะ
ครับ
พี่ดูเนี่ยดก
นี่ฉีดกอแก้วนาโนในช่วง
ช่วงดอกได้ครับดอกบานก็ได้
ที่ดอกบานที่ 3 ครั้ง
ได้ครับ ได้
ครับผมเนี่ย 3 ครั้งครับ
ใช่ไหม 3 ครั้งที่ช่วงที่ดอกบาน
ครับเพราะว่าตัวภรรยาของพี่ยะเนี่ย จะสอบถามว่ามันใช้ช่วงดอกบานได้ไหม
ครับหันหน้าทางนี้ครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้านิดหนึ่ง
เพราะว่า ในกรณีดอกบานเนี่ยมันจะค่อนข้างจะอ่อนแอเนาะแต่
ครับ
ครับอ่อนแอ
ของเรานี่คือเราไม่ได้ใช้ไนเตรตนำไงฮะ
ใช่
คือเราไม่มีไนเตรตเนี่ยการที่จะทำให้ขอบดอกหรือว่าเกสรผิดพลาดเนี่ยโอกาสน้อยไม่เนี่ยโอกาสน้อยเพราะฉะนั้นคือ
ครับ
ไม่ใช่กรณีเดียวในกรณีของพวกมะขามป้อม
ครับ
เราก็หลายรอบแล้วที่เราให้เกษตรกรใช้เราสามารถพ่นได้ทั้งวันนะครับ คือ ถ้าเราไม่มีตราบใดที่ไม่มีไนเตรตเป็นตัวนำให้ธาตุอาหารเข้าไปสู่พืชเนี่ย
ครับ ครับ
เราพ่นได้ทั้งวันจาก9 โมงถึงบ่าย3 โมงเย็นเนี่ยอากาศร้อนๆเปรี้ยงๆหรือว่าอยู่ในสภาพขาดน้ำกอแก้วก็ทำได้ นั่นคือข้อดี ครับนั่นคือข้อดี
โอ้โหนี่ออกมาดีเลยขนาดว่าติดดอกก็ยังพ่นได้แล้วก็3 ครั้งที่ฉีดมาเนี่ยฮะดูได้เลยครับ
ครับ ได้ครับได้ ครับ
ความสวยงามของลูกที่ออกมานี่มันอย่างที่คุณพลกรบอกอะ
ครับผมสม่ำเสมอ
การส่งน้ำเลี้ยงมาหาลูกทำให้ลูกเนี่ยสม่ำเสมอสมบูรณ์ใกล้เคียงกันหมดไซส์นี่เหมือนกันหมด
ครับผมเนี่ยทั้งว่าโอ้โหเป็นไปได้ไง
อ่ะ
ครับ
นี่ฮะด้านในดูด้านในหน่อย
พี่
ครับเชิญด้านในครับ
นำชมหน่อย
น้ำต้มเลยอ่ะ
โอ้โหนี่
นำชมหน่อย ชมหน่อย
ครับนี่
คุณผู้ชมครับนี่โอ้โห
พี่ขาวแค่อย่างเดียวครับขอแก้วอย่างเดียวขอแค่สองอย่างครับ
ฉีดไป 3 รอบโอ้โห
3 รอบครับ รอบที่ 4นี่มีตังค์ซื้อแล้วครับ
รอบที่4 นี่แสดงว่าให้ที่เขาให้มาทดลองเนี่ยฉีดหมดไปแล้วสิ
เขาไม่น่าให้ ครับหมดไปแล้วก็จะตังค์อีกก็พอดีเดี๋ยว
ดกมากดกมากเลยฮะ
โอ้โห ดกมากแล้วไปชูอะไรอยู่ล่ะ
โอ้โชว์ฮะโชว์ใช้อย่างนี้ฮะ ของแท้
สุดยอดเลยโอ้โห
คือ
นี่ส่งโรงงานกิโลเท่าไหร่ครับตอนนี้
12ครับ
12แล้วที่ทั้งหมดมัน80
ครับ
ไร่
ประมาณ
โอ้โห
100 กว่าตัน
นี่ ปีหนึ่งเนี่ย
ครับ
คิดเป็น
เฉลี่ยต้นเป็นต้นดีกว่า
เฉลี่ยเป็นต้น
ทั้งหมดกี่ต้นพี่80 ไร่ หมดกี่ต้น
80 ไร่
ไร่เท่าไหร่ไร่กี่ต้น
80 ไร่
ไร่ละ
ไร่หนึ่งก็ไร่หนึ่งก็ 80 ต้น
ประมาณ 40 ต้น 80 ต้นนะปลูกทีนะ
ก็ระยะยางอะ
80 ต้นครับระยะยาง
73 74
ประมาณ80 ต้นต่อไร่
ครับผม
ไร่ได้ประมาณกี่กิโล
ไร่หนึ่งก็ตีประมาณได้ประมาณเกือบ2 ตันกว่ากับ3 ตันครับ
โอ้โห ไร่
น้อยครับ
ตีว่า2 ตันก็แล้วกันนะครับ
2ตันแล้วกันครับ
คิดว่าเป็น2 ตัน
ใช่
ครับ
โลละ
โล12ครับ
12 ตันหนึ่งก็ 1,200 ใช่ไหม
1,200
ตันหนึ่ง
ตัน 12,000 ครับ
เอ้ย 12,000ครับ
12,000 ตันละ
22,000 โอ้
12,000
12,000 โลละ 12
อาจารย์แก้วเลยครับ โอ
<laughs> ตะวันสอง้
ย
ไร่ละ12,000ครับ
12,000ครับ
พูดให้
ซื้อที่ซื้อทางเพิ่มแล้วนะ
ตันละ 12,000
ครับผม
ซื้อที่ซื้อทางเพิ่มไปแล้ว
2 ตัน
24,000 24,000ครับ
ต้นละ 24,000
ไร่ละ
ได้แล้วครับ
พอ
ไร่ละ
ไร่ละ80 ไร่
80 ไร่คูณ
คิดเป็นเงินไทยไม่ถูกเลยครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
ในตรงทุ่งนี้
ดูครับดูครับโอ้โห
คนอื่นบอกกับบ่นกันแล้วว่าไม่ออกลูกกันปีนี้ มีที่นี่ออกก็แปลก
คือปีนี้เสียหายเยอะเพราะว่าทุกคนชะล่าใจหมดไงฮะว่าปีนี้ดอกมาเร็วแล้วดอกมาเยอะ
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อสาย
ก็ชะล่าใจปรากฏว่าก็เสียหายกันเยอะ
อันนี้
โอกาสแล้วครับโอกาสของเกษตรกรครับ
กระโดงนะครับ
ครับ
จากกระโดง
แต่แปลงนี้ไม่เสียหายเลย ดีด้วยซ้ำดีด้วยซ้ำไปนะผมว่านะ
น้อยครับน้อย คือที่เสียหายเนี่ยคือมาจากเพี้ยไฟ
ครับ
พอในช่วงนั้นพอดีว่า
กลัวมากคือไฟ
คุณพ่อเขาเสียก็ ไม่มีเวลาแล้วก็อย่างหนึ่งฟันธงไม่ได้ว่าจะใช้สารเคมีดีหรือเปล่า
อ๋อ ครับ
เพราะว่าขาดการติดต่อกับทีมงานด้วย
เดี๋ยวถามนิดหนึ่งเนี่ยการใช้กอแก้วนาโนกับมะม่วงเนี่ยนอกจากว่าสมบูรณ์นะผลผลิตออกมาดีติดลูกดีขั้วเหนียวการหลุดร่วงแทบจะไม่มีนะครับเรื่องโรคต่างๆ
โรคก็ห่างไปครับ
ต้องใช้เคมีช่วยไหมหรือว่าต้องมีลงทุนด้านอื่น
ก็มาแปลงนี้ก็ผมไม่ได้ใช้เคมีอะไรเลยครับฉีดกอแก้วแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยจบ
กอแก้วอย่างเดียว
นี่ฉีดกอแก้วเดียวแล้วไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
ครับผม
โอ้โห
ก็ต้องใช้ทุนสูงไงครับเป็นมะม่วงในฤดูไงฮะ ถ้านอกฤดูยิ่งใช้สูงกว่านี้อีก
ยิ่งใช้สูงกว่านี้ครับ
ยิ่งใช้สูงกว่านี้เพราะว่าต้องดึงช่อด้วยอะไรด้วยสะสมอาหารดึงช่อ
อ๋อ
แต่ว่าคือตรงนี้เนี่ยกอแก้วช่วยอ่ะคือสะสมอาหารได้เก่งแล้วก็เรื่องของการดึงช่อนะเพราะมันมีโพแทส
ครับ จริงๆแล้วถ้าหากว่าหลังจากที่ว่าเก็บเกี่ยวเสร็จตัดแต่งแล้วเราดูแลด้วยกอแก้วเนี่ยมันจะ
สมบูรณ์ครับสมบูรณ์เก็บสมบูรณ์
ช่ว ยสมบูรณ์
ครับ
ดีกว่าแล้วการติดลูกในฤดูต่อไปเนี่ยมันจะสมบูรณ์กว่าดีกว่า
สมบูรณ์กว่าครับ
ก็ฤดูการผลิตต่อไปผมมั่นใจว่า น่าจะดีกว่านี้
ครับ
ครับน่าจะดีกว่านี้
อ่ะไปดูกันต่อครับ วันนี้มีเยอะมากเลยทางไหนครับ
ตรงไหนก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับ
ไปครับ
ไม่เคยเจอสวนไหนเยอะขนาดนี้
ตรงไหนครับ
ทั้งหมด80ไร่
ครับผม
อ๋อ
แต่ตรงนั้นไม่ต้องลงไปดูครับตรงนั้นข้างเคียงตรงนั้นเขาไม่ได้ใช้
อ๋อนั่นฝั่งโน้น
ครับไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อฝั่งโน้นเขาไม่ได้ใช้
ไร่น้องชาย
อ๋อด้านในโน้นไม่ได้ใช้
ครับเขาใช้แต่เป็นไอ้นั่นไป
อ๋อเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
นี่แหละผิวไม่สวยนะ
นี่แดนแค่นี้
ผิวอ๋อ
อ๋อแดน
อันนี้อยากทำแดงครับเดี๋ยวไม่ได้ฮะทำแดงเป็น
ครับ ก็ได้ครับ
นะฮะมันทำยังไง
ข้ามได้
ผิวเป็นไงฮะเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ้าเดียวกัน
แต่ฝั่งโน้นเขาไม่ได้ใช้ของเรา
เพราะว่าอันนี้นี่แค่นี้เขาแบ่งโซนไง
ครับ
ไม่แต่ผิวนะ
อันนี้ของเขาไปทางนู้น
คนนั้นผิวไม่โอเคนะผิวเขา
โอเคครับมันก็มีความแตกต่างอยู่ครับ
ผิวไม่สวยนะ
ครับ
โอ้ผิวพรรณก็ต่างกันครับนี่อยากจะให้คุณผู้ชมดูนะ
เนี่ยดูผิวผิวอันนี้ไม่ได้ใช้ครับเนี่ย
ไม่ได้ใช้ทั้งใบทั้งผิวพรรณ
อันนี้คนละเจ้าของนะครับ
แล้ว ลูกก็มีน้อยกว่าแปลงที่ใช้ดูสังเกตนะดูลูกแต่ละต้นแต่ละต้นมันก็มี
แล้วผิวก็ไม่สวยไม่ใสฮะ
ติดกันแค่
น้อยกว่า
คนละเจ้าของครับ
ห่างร่องแค่นั้นเอง
ครับประมาณ3 วา
ครับ
2 วาครึ่ง
ประมาณ3 วาเอง
คนละเจ้าของก็
โอเคไปเราเดินไปทางในพื้นที่ของคุณชยะแล้วกัน
ก็อันนี้เนี่ยจักรจันทร์ก็ลงนะแต่ก็ไม่ดำ
ใช่ฮะ
ครับเนี่ยใบติดใบเหนียว
ใบเหนียว
ถ้าในกรณีที่เราใช้ค่อนข้างจะถี่ต่อเนื่องเนี่ยนะ
ลงแค่ใบ
ครับ
ในกรณีที่เราใช้ต่อเนื่องครับจะดี
จะดีกว่านี้ จะดีกว่านี้
เฮ้ยของเรามีสารไล่แมลงด้วยไหม
ครับใช่ใช่มันจะควบคุมได้ครับ โอ้โหนี่มามองในมุมนี้ฮะ นี่สวยงามจริงๆนะเป็นภาพถ้า เป็นอะไรที่ดูสวยมากโอ้โหลูกนี่ห้อยระยะ
ไว้วันนี้ก็คือ
ชัดเจนเลยนะครับมาตรงนี้
เราไม่ได้มาดูที่ความดกอย่างเดียวแต่ไอตัวที่เปรียบเทียบได้ตั้งแต่แปลงแรกมาถึงแปลงเนี้ยตั้งแต่นาข้าวมาถึงแปลงเนี้ยเนี่ยสิ่งที่เราสัมผัสได้คือการส่งอาหาร
ครับ ใช่
ไปสู่ลูก
นี่หมายถึงความสมบูรณ์
ครับแล้วก็กอแก้วเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันสามารถทำให้ พืชเนี่ย ให้ผลผลิตเนี่ยถึงขีดสุดของสายพันธุ์ของเขา
ครับ
หรือไม่ก็ใกล้เคียงที่สุด
ใช่ใช่ใช่ออกมาสมบูรณ์ใกล้เคียงกับต้นเดิม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
พันธุ์เดิมของเขา เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะต้นนี้ครับดูภาพมุมกว้างนะ
ดก
โอ้โหนี่เลย
อยากจะว่าดกยังไง
นี่
เป็นพวงมากสีสวย
สวยงามโอ้โห
ขนาด
ความสม่ำเสมอ
ผิวมันเงางาม
กิ่งกระโดงนะครับในกิ่งกระโดงยังออกพวงเลยครับมันเป็นกิ่งกระโดงนะ
คงที่
โอเคเราคงไม่ต้องเดินกันทั้ง 80 ไร่
ครับ ครับผม
นะครับอ่ะมาท่านนี้พี่คุณชยะเดี๋ยวจะได้ เป็นไงบ้างหลังจากที่ได้ใช้กอแก้วมา3 ครั้ง
ก็ดีครับ
จากที่ว่าไม่ค่อยเชื่อ
ครับผมก็เชื่อแล้วครับเชื่อครับ
ตอนนี้เชื่อแล้วยัง มั่นใจไหม
ก็มั่นใจครับ
ดีไหมกอแก้ว
ดีครับ
อยากจะให้คุณชยะฝากถึงคุณผู้ชมที่ได้ ชมรายการเราอยู่ ที่
ถ้าใครไม่เคยใช้ก็ลองใช้ดูครับเปิดใจใช้ดูสักหน่อย
ครับ
ต้องเปิดใจครับ
ครับผม
กัน
มันดีอ่ะผมว่ามันดีดีมากๆเลย ลูกเสมอลูกใหญ่โตเสมอ
ความสมบูรณ์ของลูก
ครับผม
เรื่องเชื้อโรคเชื้อราต่างๆก็แทบจะ
ก็ ห่างไปเรื่อยๆครับ
ไม่ต้องนี่ขนาดฉีดไปเพียง3 ครั้งเท่านั้นเอง
3 ครั้งครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
ครับคุณสามารถครับเป็นยังไง ในฐานะที่เป็นทีมงานของชลบุรี
ประทับใจ ทุกเส้นทางนะครับทุกพื้นที่ที่ถ่ายทำมา
ครับ
เกษตรกรทุกคนบอกว่าดีทุกคนเลยครับ
ครับ
ภูมิใจครับและภูมิใจทุกคนที่โทเทที่ใช้กันขอบคุณที่เขาใช้ของเราครับ
ครับ
ก็ตกแล้วเฉลี่ยเนี่ยตก
ขอบคุณมากครับ
1,800 บาทต่อการพ่นหนึ่งครั้ง
ครับผม
อืม
ประมาณ1,000 กว่าบาทกับพื้นที่ 80 ไร่
พื้นที่เท่าไหร่ 80 ไร่
80 ไร่ถูกมากเลย
แล้วนี่คือโซนเดียวนะครับจะมีอีกโซนหนึ่งที่มี
1,000 กว่าบาท ครับ
เดี๋ยวจะพา
น้ำดอกไม้อีกด้วย ครับ
ครับคุณพลกรครับ หลังจากที่ได้มาแนะนำให้ กับทางคุณชยะได้ใช้เป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าดีใจครับที่ว่าพี่เขาประสบความสำเร็จเนาะ
อืม
ก็ลดต้นทุนด้วย
ลดต้นทุน
ในส่วนของ เกษตรกรหลายๆรายนี่ที่มีปัญหาเรื่องของทุนเนี่ย
ครับ
ในการทำ ในการผลิตพืชเนี่ย
ครับ
ผมว่าน่าจะหันมามองกลับมามองสักนิดนึงว่า วิถีเดิมเราอยู่ตรงไหนนะครับสิ่งที่เราทำไปเมื่อก่อนเนี่ยมันผิดพลาดหรือเปล่า
ครับ
ก็พยายามดูเปิดใจดูฮะพี่ยานี่แกเปิดใจ
ครับ เปิดใจนะครับต้องเปิดใจรับดู
ครับ
จากเคมี
น่า
มาตลอดเกือบ 20 ปี
EC ฮะ
โอ้
นี่
ปัจจุบันนี้แหละ
มืออาชีพนะ
ปีนี้อันนี้อาชีพโดยตรงถ้าทำมาเนี่ยขนาดร่วม100
มืออาชีพ
ไร่อย่างเงี้ย
ทำสวนมันพันไร่นะครับสวนมะม่วงเนี่ย
นะครับ
ทำจริงๆทำมาเป็นพันไร่
สองชีวิตครับสองชีวิต
มัน
สองชีวิต
ใช่ฮะ นี่ว่าทั้งฉีดเอง
ครับ
ดูแลทุกอย่างเลย
ดูแลทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
ดูแล
ปุ๋ยเผย
ครับผม
ทุกอย่าง
ผสมเองหมดทุกอย่าง
ทำเองหมด
ทำเองทุกอย่าง
ครับ
ครับทำเองทุกอย่าง
โอ้นี่ถือว่านี่เซียนมะม่วงเลยก็ว่าได้นะครับทำเป็น100
เองทุกอย่าง
ไร่อย่างนี้ตอนนี้นี่มั่นใจแล้ว
ครับมั่นใจแล้วครับ พอปีหน้าก็เต็มที่แล้วครับจะทำฤดูใหม่นี่ก็
ครับกับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นคำยืนยันของเกษตรกรต้องเรียกว่านี่คือเซียนมะม่วงนะครับปลูกมะม่วงดูแลมะม่วงมาเป็นร้อยร้อยไร่นะครับปลูกมะม่วงมา 20 ปีนะครับเพราะใช้ผลิตภัณฑ์มาแล้วทุกอย่างปีนี้มีโอกาสนะได้รู้จักกับกอแก้วนาโน2เกลอมหัศจรรย์ใช้แล้วผลออกมาเนี่ยพอใจ
พอใจครับ
โอ้โหตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่พอใจอย่างเดียวครับผมมาเห็นรายละเอียดต่างๆผมเคยเดินสวนมะม่วงมาหลายที่นะครับแต่มาเจอของคุณชยะ
ครับ ครับ
นี่ทรงว่าสวยมาก
ก็ก่อนหน้าที่จะมาถ่ายทำเนี่ยก็ได้คุยกับพี่เขา
ครับ อ่าฮะ
ก็บอกว่า หนักใจตรงที่ว่าไซส์มันจะมาหรือเปล่า
ครับไซส์มันจะเล็กเยอะ
เพราะว่า
กลัว
อืม
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยยังเป็นช่วงเม็ดอ่อนถ้าเกิดว่าเข้ากะลาเมื่อไหร่ก็ขยายไม่ขึ้น
นี่เม็ดอ่อน เสร็จ ขยายไม่ขึ้น
ครับ
ไม่ออก
ช่วงนั้นผมกลัวไอ้6 ลูกโลครับ
ครับ
อืม
โอ้
เพราะช่วงนี้6 ลูกโลไม่มีแล้วครับ
ก็
อ๋อ
ครับจะมีแต่ 4 ลูกโล
คือพอพ่นไปแล้วนี่
ตอนนี้กี่ลูกกิโล
ก็ประมาณ4 ลูกโลขั้นต่ำก็5 ลูกโลเผลอว่าผ่านหมดครับ
ถือว่าผ่านมาสี่
ครับ
ลูกกิโลเนี่ยถือว่าผ่านหมด
หลังจากฉีดไฟ3แล้ว
ครับ ครับผม
ครับ
ครับ โอเคเลยครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณชยะนะครับแล้วก็ทีมงานของชลบุรีนะครับที่ได้แนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณชยะได้ใช้กอแก้วนาโนครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับสำหรับวันนี้ครับทางรายการเกษตรกรตัวอย่างก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์การใช้กอแก้วนาโนกับสวนมะม่วงร่วม100 ไร่ผลผลิตออกมาน่าตื่นตาตื่นใจครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับและก็ต้องถือโอกาสนี้ทุกท่านลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวนนู้น